ได้
นี่ก็บ่ตั้งชื่อตัวเองอีก
เพราะมันก็คือเรามามาเจ้าละสิมาแล้วเรา
ใส่บ่ได้
มือขายเด็กเราบ่คอยมามีแต่จะเมามาอย่างเดียว
เริ่มเมาขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้กูมือเกือบแล้ว
ทางมันน่ะเด็ดใส่ซองเฟซเนี่ย
คันเทน่า
พวกนี้มันจนบอกว่าตอนยางอยู่แคมป์ของหั่นบ่ปากบ่เตียงอยู่มัน
บ่สนเลยกูอยากเพื่อนแล้ว
มันไปกินเบียร์ลงหั่นบอกอยู่ผู้เดียว
วันแนวเรานั่งดิ่งขี้
อยู่
เอาอีดีตับบ่
คือไงแกวะ
ไม่ใช่ดอก
เอาวะสินสั้นมัน
ซุกเลย
สั้นหน่อย
เฮียเฮียเฮีย
โอ้ย
โอ้ยมือจุ่มแล้ว
เอาว่านั่งก่อน
โอ้ สาวกินซอยจุ ซอยจุ
หันไม่ใหญ่ก็ได้ อืม
หาไม่ใหญ่เดี๋ยวได้
หันไม่ใหญ่ได้ได้
อืม ใครลง TikTok
สุกเลยไม่เสียง
เสียงปวดเลยนะ อืม ก้าวเลยดิกินปลาไหน ซูมมาไกลๆเลยมาไกลๆก่อนเนี่ย
ใส่จุเนาะ
สามสิบกีบตับเบิดก่อน พันกับ ไฟเยอะ อืม ถ้าเราทายทั้งเงียงมึงเอาไหม เออหมุนเลยก็ได้
รัดเรา
เออ สามสิบกีบ สามสิบกีบแบก กินที่มันทางว่า
สามสิบกีบเลย
อือหือ แต่ว่าเท้า โอ้ย ไม่ได้แล้วมันคัก ทิปส้มคือบ่าวสาว
ครับครับ
ไม่พี่ไม่ดิการบอกเลย
ตับ <laughs> มันตับคันเตโอ้อันนั้นขนาดตาเขิง บับบี้
ตายแล้วเนาะไปขายเนาะ
อืม อืม อืม
เอาเอาเขาสิน้ำนี่นี่
เขาหน้าอยู่ อย่า
เหนียวขวบ
อืม เขาหัวเนาะ
ซอยจูกับข้าวหอนๆนะ
ทั้งซอยจูทั้งปีง
ซอยจุยังสิไปกับเขาอีก
ทำยังไง
เออข้าวเหนียว
เขาย้อนหัว โอ้
ตอนนี้คำเป็นไง
มันโสภา อื
นอน
ม
ใจ
อืมอืมรู้อ่ะ ว่า
อู้หนังกรอบ
ใส่ ใส่เคียนผักบัว ใส่เคียนหอมบัว
เขาบอกกินน้ำมันนะก่อนลุกก็จิลุกไปกับพวกก็จิไหน
ไปอีตัวสิว่าลงไว้ในแน่จะบ่ว่า
ก็เนี้ยก็ได้กินตับหวาน
ยิ้มบ่ ยิ้มบ่ ไปถึงก็ทะลวงว่า จักสิมาหรือบ่ ยังอยู่บ้านอยู่เว้ย
กระดวงกันมาเบี้ยเลยบ่แม่
ตั้งแต่วันนั้นเพียรเพียร
จุวะเนี่ย
โอ้คำใหญ่แท้
อืออืม <laughs> สุดยอดอ่ะ
สุดยอดเลย
ต้องเจ้านี่ เอาบ่
โอ้ยซอยมาปานนั้นก็กินเลยอะ
เป็นคนสวย
อืม
โอ้ยมันสุกเลย
มันสุกเดี๋ยวมันขาวหรอก มัน ตัวนี้รอเอาบ่คือ
จะได้ของเรียนโซ่ไอ้กิน
จะเสียจะไรให้ตัดตอนบ่ได้จะไร
บ่ทันตัดบ่
สิปิ้งวะตัดตอนตบบ่หรือว่า
มีแต่ว่าว่าท่านฝากจัง
อิหยังก็บ่อยาก
อืม เอาดิ
อย่าฝ่าเตี่ย
แน่นอนขนาดนี้
สาวกินซอยจุเนาะ
เอาเอาซีนชั้นมันมาในตี้ฮะ
พี่ใจสิ
เบียร์พันได้ตี้
เข้าเอาผัดเนาะ
ปีกซ้ำหนึ่ง
ซีนชั้นนี่ บ่แล้วก็
เอาปาดเอาเครื่องนึง
อู้
สาวกินซอยจุ
นี่เดี๋ยวนี้มันสุกเลย
ตัวเดียวมีอันเดียว ก็ถามว่า อืมแซ่บ
ครั้งแรกได้กิน
ครั้งแรกวะ
ตัวทอมันนี่สัน
เอาดิ
เอาไม้นั่งนิดเนี่ยตัวทอมัน
เป็นยังไง
กึดอีละ
เกิดโอ้
รู้แห่งต้น
ให้พริกเนี่ยด้วย
ก็นับเลยที่กล่องก็ดีตอนจับแล้วก็ตอนขึ้นเออนับเลยสันตะวัน
ต้นไงดี
ได้แตกนับเลย
บ่อยากวานมันสุกแล้วเฮ็ดอบหรือเฮ็ดตรง
ปีกปีกอบต้ม
ยี่สิบบุกาได้
เอาไปนับที่เออ
อู้ ทำเลย
มา
เอ้า
เจ้ากินนะไป บ่เป็นหยังหรอกไป ไปยืนเยอะ
แก่ข้าวแล้วข้าวหน่อยดิ แล้วข้าวหน่อยดิ
บ่มี
กินที่จะจะกินน้ำข้าวบ่
โอ้ยเราบ่เฮ็ดได้เนี่ย มาโดดซีดแน่ๆดีมีแต่จนให้เอิญซีดหน่อยซีดไงสิมาเอิญเท่านั้นเนาะ ซีดคือกัน
พักหมอนใส่
มาฮอดนี้เราก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อพี่น้องเอ้ย